สวัสดีครับ หลังจากเมื่อวานนะครับที่ผมได้แนะนำในส่วนของตัว Chat GPT ไปเนาะสำหรับงานประกันวินาศภัยนะครับ หรือว่าประกันรถเนาะตอนนี้เนี่ยเมื่อวานที่ติดไว้ก็คือเขาสร้างภาพให้เราไม่ได้นะทำให้ต้องไปใช้ Bing Chat นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับหลังจากที่พ้น limit แล้วนะ ผมก็ได้ทดลองนะครับ นี่ใช้คำสั่งเดิมเลยนะ สร้างภาพสำหรับแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็สร้างออกมาแบบนี้ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกคำสั่งหนึ่งเนาะว่ามันจะได้หรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวไปลองหากันดูนะครับว่า เอ๊เราไปเอาตัวไหนมาใช้งานดีนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เมื่อวานเนี่ยผมว่าน่าจะมีออกแบบถูกใจกันเยอะแยะเลยนะครับ สมมติว่าเป็นอันนี้แล้วกันนะ Copy นะครับ ดีไหมนะเดี๋ยวลองหาดูก่อนนะครับ เมื่อวานก็พิมพ์กันยาวเหมือนกันนะเพราะทำได้แบบนี้ก็ดีนะครับ ใครที่แบบว่ามาใช้ตัว Chat GPT นะ ผมมองว่าโหสบายเลยนะครับ ดีขึ้นว่าไม่ต้องกังวลนะครับ อ๋อ น่าจะเป็นข้อ 2 นะ เดี๋ยวผมลองเป็นข้อ 5 แล้วกันนะครับ Copy นะครับ แล้วก็ปื๊ดลงมานะครับ นี่สร้างภาพสำหรับครับ นี่ก็แปะไปเลยนะครับ ลองดูว่าเขาจะสร้างไหมนะ อันนี้คือหมด limit แล้วนะ เมื่อวานมันติด limit นะครับ คือถ้าไม่ติด limit เนี่ยมันก็สร้างให้ได้เลยนะครับ <laughs> ดังนั้นเนี่ยใครที่แบบว่าอยากจะลองใช้นะ หรือว่าแบบว่าใช้ Pro อยู่แล้วนะครับ ผมว่าสร้างภาพออกมาได้ง่าย แล้วก็สามารถสร้างโค้ดออกมาได้เลยนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย เดี๋ยวคอยเขาทำการสร้างภาพแป๊บหนึ่งนะ ผมมองว่าภาพมันก็สวยดีนะครับ ลองภาพแรกดูนะ เนี่ย แต่ว่าเราอาจจะต้องลบนิดหน่อยนะครับ โอ้โหใช้ได้เลยนะครับ เนี่ย เราเอาภาพนี้ไปใช้งานได้นะครับ แล้วก็เอาไปลบในส่วนของตัว Canva ตรงนี้ก็ได้นะโอ้ออกมาดีเลยนะครับอ๋ออันนี้ก็คือมาต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ใครที่แบบว่าอยากลองสร้างภาพนะว่ามันทำได้ไหมนะ ถ้าไม่ติด limit นะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้เนาะโอเค ขอบคุณมากนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ใครที่สนใจเป็นตัวแทนขายพรบประกันวินาศภัยนะ ก็ทักมาได้เลยนะครับ ผมมีรายละเอียดไว้ให้นะ หรือว่าไม่ต้องขายแค่ทำไว้เพื่อซื้อใช้ของตัวเองเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ